เอายาแกงไรวันนี้
เอาแกงไก่กับเหมงพร้าว
แกงไก่ไรไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเอาไก่บ้านอ๋อน่าร้อยเลยไก่บ้านนะ
ไก่บ้าน เหมงพร้าว
เออนี่ทำปลื้มบ้างอ่ะ
เปิดเก็บ
แกแต่ไป
ใส่หัวที
ใส่ห้างไปก่อนทีเลยใส่ห้างก่อน
ใส่ห่างตีก่อน ก่อน
ประมาณ ใส่ห้าง
ใส่เครื่อง
ใส่ห้างใส่เครื่อง
เครื่องกับเคยมัน ลายแห่งเดียวกันเร็ว
เครื่องแกงไต ตำรวมกับ กะปิเรียบร้อยสำเร็จไปแล้ว แกงน้ำตีรสนะครับวันนี้ แกงน้ำตีรส ใส่ข้าวควรใหญ่มันแตกมัน แกงกับไรก็แต่เดียวกับไปบอกกัน
เอ้ยไก่บ้าน
ไก่บ้านแกงกับไร
แกเหมงพร้าว
เอาเหมงพร้าวเอาเหมงพร้าว บางคนไม่รู้จักเหมงพร้าวก็คือ ไอ้ กะลาของมะพร้าว อ่อนตอนที่มันยังอ่อนก่อนที่จะอ่อน เราเอามาแกงกับไก่บ้านข้าวกันมารู้เนื้อไก่หรือวันเหมงพร้าวกินได้แรงอบ ใส่เหมงพร้าวมาใส่เลย เหมงพร้าวใส่ก้อนเลยเดี๋ยวพอเดือดต่อใส่ไก่เดี๋ยวมันตีข้าว เหมงพร้าวใส่ไปเหมงพร้าวเลย เอาเหมงพร้าว
อ่าเดี๋ยว อืม
เหมงพร้าวมันใจเวลาเหมือน กว่ามันจะ
อืม
สุกจะเปื่อย เนี่ย
เนี่ย
บางคนไม่รู้จักเหมงพร้าว เดี๋ยวกระบอกตีแล้วคือไอ้ กะลา มะพร้าว
เปล่า
ของตอนมันก่อนจะเป็นมะพร้าวอ่อนก็เป็นเม่งก่อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดน้ำเดือด
น้ำเดือด
ใส่ไก่ เพราะมันไม่ขาวถ้าน้ำเดือดแต่เราใส่ ของขาวมันจะไม่ขาว
น้ำเดือดเร็ว ใส่ไก่ ใส่ไก่ลงไป
ว่าปิดใจเรียดเลย ต้องคุณมั่ง กันนั้นทอง โมมันจะไหม้ครับ คุณ แกเลยแกใช้ได้เลย
ชิมก่อนนะคะ ขาดได้มั้ง ขาดน้ำตาล ใส่น้ำตาล 1 ช้อน เป็นน้ำปลา ขาดน้ำปลา คนพอประมาณ แล้วก็คน แล้วก็ ใส่หัวที ใส่หัวที
ใส่หัวทีนี้ไอ้จะทำให้ น้ำแกงมีรสชาติอร่อยขึ้นใส่ตอนโรบลงนะครับใส่หัวที ทำให้น้ำแกง จะมีรสหอมอร่อยขึ้นครับหอม
นี่เราให้เดือด
รอเดือดแล้วก็ใส่
รอเดือดไปชิมเลยครับ
ใบ
พริกรูด
มะกรูด เสิร์ฟได้เลย
รอให้เดือด
ยับเนยเลยแม่กรอ
ใจเย็นๆชิมนิดนึง
ชิมแล้วปัดมือมั้ง ฮะ
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วกันป้านเลย
อร่อยเลยก็ใส่ใบกรูดเนี่ย
พอเดือดร้อยๆกันใส่ใบกรูดเลย
ใบกรูด
ปรุงยับแครบเลย
ใบมะกรูด
ยับแครบปรุงเลย
แล้วก็ปิดแก๊สเลย แล้วไปกินทาน
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับ เมนูก่อนวันนี้มีอะไรกินกันมั้ง นอกจากแกงไก่บ้านกับเหมงพร้าวแล้วเราก็ยังมี
ต้มไก่
ต้มไก่บ้าน เราเอากระดูกมาต้มไว้ แกะล้างแคนเวลาเป็ด แต่ก็ยังมีไอ้ หมูพัดกับหลอกก็ ผักกันเยอะแยะเลยครับวันนี้มีผักบานๆมี ยอดแด
ยอดเด
ดอกแด
โอ้
ยอดแดกับยอดดอกแดเนี่ยมีแต่บ้านเราและตำบลกาแดเขาเรียกยอดแด เป็นผักปืนบานก็ว่าถ้าเคย มาเที่ยวแล้วกินแล้วกลับไม่ถูกต้องอยู่กับแดแล้วแหละ ก็มีไอ้ลูกแวงลูกเกลือนี่อะไรนี่
ลูกรา
ลูกรา นี่ผักบานบาน ปลอด
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
สารพิษ ปลอดสารพิษกินกันแบบนี้ได้อยู่กับลูกหลานนานๆทีนี้ก็มีผลไม้ ที่เรามาชิมเลยว่าปั่นปลื้มมั่งไก่บ้าน ถ้ากระยาก็ นี่เลยมันแหลไอ้เหมงพร้าวกับ ไอ้ไก่นี่จะเหมือนกันเลยครับเหมือนกัน
อืม
กินแล้วไม่รู้เหมงพร้าวหรือไก่มารู้ไหม ร้อยเหมือนกันเลย นี่เหม่งก่อนนี่เนี่ยกับเหมงพร้าว จะชิมเหม่งก่อน ตามเนื้อดิ ร่อยจริงเว้ย ร่อย ร่อยร่อยร่อย ร่อยจังงูร่อยจังงู
ก็เลยค่ะ
ได้แรงเหมงพร้าว นึกว่าเนื้อไก่ตกเหมงพร้าวว่าเหมือนกันเลย นี่แต่แลดีเราแลเป็นเนื้อไก่นะเนี่ย แต่จริงๆแล้วเหมงพร้าวเกลียวแล้วก็เหมือนไก่แล้ว ข้าวกันมากับแกงไก่บ้านกับเหมงพร้าวเนี่ย เป็นเมนูบ้านๆ ที่ กินแล้วรู้สึกว่าร่อยครับ
ปัด มันลักโห
อืม เออ เอาไปเลย สดน้ำหลังแกเนื้อแป๊ดๆนึง น้ำไก่บ้าน เราจ่ายกระดูกกับ กระดูก เอามาต้ม ต้มขมิ้นกระดูกไก่ส่วนเนื้อนี่เราเอามาแกง ไก่ตัวเดียวได้เมนู มาตรองย่างเลยครับ ปักกัน นะ ยอดแหลดอกนี่ดอกแหล อืม อืม จะมีว่านมากัน ส่วนยอดมันจะมีรส หวาน กินกับแกง ตัวอะไรมันก้าวเหมือนกันกับยอดแหล
บอกเลย บอกเลย
มีเรารักอันแล้ว ดินกูกับไก่ มีเราร้อยยิ่งเหมือนเรา อย่างนั้นก็วันละ มีเราล้วนๆ ห้าเมตรเรา เดียวแล้ววันครับ เดียวระดกหนึ่งครับ น้ำแกงแตกและจูดในปากได้เลย อืม อืม อืม
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
พบกันคลิปหน้านะคะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ